บางนี้แล้วที่ได้เข้าไปชิง
คู่นี้ เพชรชาติชายพบเพชรนาดีเพชรชาติชายเพชรนาดี
นี่คือคู่ที่สองครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นมุมแดงน้ำเงินที่ดูสัดส่วนรูปร่าง ไม่ได้แตกต่างครับมวยคู่นี้
สามยกสามมาแล้ว
ประเภทดีคนละอย่างบอกไว้ก่อน มุมแดงประเภทปิดหัวใจน้ำเงินชอบซ้ายผ่านตลอดยกที่หนึ่งครับ ขวัญใจกับการทูลทองสุดยอดเลยครับ ขวัญใจกับการทูลทอง
ตำบักหุ่งอยู่นี่บางแรงนี่แหมครกละ120
จ้ะ
ตำบักหุ่งอยู่นี่
อันนี้แม่นตัวผมบ่ซื้อกินจักเทื่อ
หามาขายก็ได้ก็ได้ มีแต่หอยกับหน่อไม้ ขนมจีน
<laughs>
บ่ได้เงินเขาเทื่อเดียวแหละคนซื้อกินเหล้า
เออ
อยู่ในร้านอาหารหรูยังบ่ฮอดครกละปานนี้ <laughs>
ตีมวยมากกับบ่สูสีกันเดียวเนาะ บ่ได้ลื่นกันเนี่ยตีมวยมากก็ได้พอๆกันเนี่ย คู่เนี่ย แต่น้ำเงินมันฉลาดกว่าหน่อยอยู่หวะเดี๋ยวเบิ่งความฉลาดมัน แสดงว่า อดทนดีมีลูกอึด โอ้ย ไปรับยังไงปวดโพดอ่ะ ดังตบโลดหามเอ้ย มันมวยซ้ายเนาะ ออกไป
หมดยกที่หนึ่งครับ ยกสองต้องมีของดีแล้วมาฝากบรรดาแฟนมวย หนักแรงดีคนละอย่างยกที่สอง
บางแข้งซ้ายเลย
บ่บังยังว่า เกี่ยวก้อนด้วยกันแล้ว บ้านนี้เจ้าของเหมิดก้อนเขาบ้านมันเกิดลายรับลาย
ตอนนี้แข้งซ้ายจากบุญสกล
ระวังทดสอบตัวเดียวละ เตะมันทนได้อยู่ทุก
แข้งตวัดกลับไปคนละทีแล้วครับทีมครับเพชรชาติชาย
งวดก้อนมันอยู่สอง
โอ้โหโอ้โห เป็นสัญญาณเตือนแล้ว ใครพลาดมีโอกาสโดนตี
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามัดมาแก้ โอ้ตาย
โอ้โห แข้งซ้ายหมัดซ้ายของสกล
ผมมีหลับจากเม็ดอามเลยผมมีบางเลยเออ ออกก่อนเลยเจ้ แต่บ่บางออกก่อนเจ้
มาศอกซ้ายมาเหมือนกันนะเพชรชาติชาย เพชรนาดีขยับดีนึง ดูการตั้งรับของเพชรนาดีเป็นยังไงวางแข้งมา ใครลุกใครเดินนี่มีโอกาส วางขาซ้ายโอ้เสียงยากเหมือนกันครับ เพชรชาติชายถือว่าโอ้โห นี่แข้ง คนละด้ามเลยว่าไปเลย ถอดชัยไปดี ดูจังหวะวางเลยไม่วางวางตรงไหนแข้ง เกี่ยวล่างแล้วก็วางแข้งทีนึง สวนด้วยหมัดมาครับแข้งมาอีกทีนึง หมดยกที่สองครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ทีมงานการทุนเป็นธงชัยมีเงินเพิ่มมา1,000
เราไปหาเตะเป่าอยู่ไสแกบ่
เตะน้ำผมเลย
ขอให้ทีมงานขวัญใจไทยคำเล็ก
เอาไปอยู่บ่
ไปกู้มือ
เช็คยอดมาอีก 1,000 ด่วนอย่างนี้เลย
โอ้เจ้ โอ้โห
มา3 อาทิตย์แล้วมั้ง
ยกที่สามครับ
บ่
มื้อนี้ให้หยุดแล้ว
ได้ถือโอกาสบ่ <laughs> ดิ่งเต็มที่
ยกที่สามแล้ว
โอ้สิสอบครับ การต่อยได้เลย
ดูคนละแข้งคนละศอกครับซ้ายกับขวา เพชรชาติชายเดินเข้าหาจังหวะนี้สวนก็เดินเข้าทางด้านของ เพชรนาดี กดในลองดู
มือสุดท้ายให้พัก
เขามีแห้งแน่บ่มีแห้งบ่
เพชรนาดีได้ไหม
ได้อยู่บ่
ก็ได้2 ยก
โอ้โหคนละทีคนละดอก
เตะกระสอบได้ 3 ยกเด้อเตะเป้าได้2 ยก
เขาตีหายกเด้อ
จังหวะขยับเข้าหาครับโอ้
บักละขายมันอยู่หายกได้เด้อ
แข้งซ้ายสวนมา
เราว่าเราจะค้ำแท่งนี่แล้วเราจะค้ำแท่ง
เพชรนาดี
เอาเขาอยู่ได้เนาะ
เพชรชาติชายเดินเข้าหาอีกทีนึง
เจ้าของต้องอยู่ให้ได้เด้อหายก
คอยโต้คอยถอยวางแข้งซ้ายครับเพชรนาดี
เดี๋ยวมุนเอามุนเอามาแท่งกันดิ มุนเอามุนเอามาแท่งเลย
อาศัยจังหวะใช้จังหวะคอยสกัดเหมือนกันวางแข้งซ้ายเพชรนาดี
เราอยู่ให้ได้แหมแต่ว่าบ่ต้องเกี่ยวเรานะคอยอยู่ให้ได้หายก
เพชรชาติชายก็เดินเข้าหาทีพยายามไปทีนึง
สองยกมัน ไปบ่ได้เด้อ
โอ้แข้งซ้ายก็เป็นอาวุธกันครับเพชรนาดีแข้งซ้ายทีนึง
ออกทะเลแล้ว
เดินเข้าหา เพชรนาดีคอยสกัดทีพยายามไปทีนึงครับ แต่ทางด้านเพชรนาดีเตะซ้ายต่อยซ้าย โอ้โห โดดเข้าหา แข้งขวาทีนึง ดูจังหวะได้ตรงนี้หัวไม่หัวแข้งมา
มันฉลาดกว่ากัน
โอ้โห ไทยศิลปะไม่ไร้มวยไทยศิลปะมาอีกด้วยต่างหากเพชรนา ขยับเดินเข้าไปโอ้ยหมัดขวาต่อยแล้ว
มัดยังมัดเดียวมันก็บ่ มัดบ่มีตา
เดินเข้าหาครับ ลีลาวดีเพชรนาดี เพชรชาติชายเสียงหมัดกลับมาดี โอ้โหเพชรสร้างจังหวะของตัวเองให้ดีออกอาวุธนี่ไม่ต้องขยับอาวุธ โอ้โห แทงหลังเหลี่ยมของโต้ด้วยแข้งซ้าย ยกที่3ครับปรบมือดังให้กับมวยไปก่อนใครชนะเลิศ100,000 บาทพร้อมเข็มขัดโอเค ยกที่4พี่เลี้ยงออกครับ วงในมาแล้ววงในมาแล้ว
ตีศอกเด้อบาด
จังหวะหลุดหลวม ต่อยซ้ายต่อยขวามาเพชรนาดี โอ้โห ดูเจ้าเพชรชาติชายเลี้ยงออกกระชากไป โอ้โห โอ้โห แยกกันลูกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน โอ้โหจังหวะเข้าหาดิโอ้โห โอ้โห
มันรับหลายเนี่ย
ยกที่สี่ครับโอ้โห ใครจะรับการชูมือและเข้าไปชิงชนะเลิศ
โยไปเจือกด้วย นะ มันก็ ฉลาดเนี่ยว่างั้นน่ะ กินลูกฉลาดนี่นะ
โอ้โหขึ้นมาแล้ว โอ้ยังไงครับเดินเลยครับยังไงครับเดิน
บ่จับแล้วน่ะ โอ้ดอนแม่ แล้วไปรับจังสิแล้ว มาอยู่ดีๆก็บ่ไปรับ แทงก็ไปเลย ตามก็ไปเลย เนี่ย โดนก็ไปรอดต่อเมื่อ ขาเข็นแล้วบัด รอเป้าเลยบัด
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย
ได้ตอนรุ่นได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น
ขออนุญาตผลรางวัลนะครับสำหรับทางด้านของข้องวิชิตวรนิมิต และก็ทางด้านของยอดวิชิตณัฐพลโดย เราจะ รู้ได้ว่า ใครได้ชิงที่สาม
มันก็คือเก่ามันนั่นแหละ
รวบรวมแล้วก็ไป
ตีเนี่ยได้ก็ได้
น้ำเงินครับเพชรนาดี ทองพุทธสปอร์ต อย่าเพิ่งลงนะลูก ถือว่าทางด้านของเพชรชาติชายได้ชิงที่สามครับ ครับยอดไปชิดดาบทิพย์ทางทีมงานของณัฐพลโดย ขอให้ทีมงาน